มาม่า ในวันนี้ พวกเราทุกคน ได้เชิญสรีระ ของมาม่า มาอยู่บ้านใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงนี้ พวกเราทุกคน จะเชิญกระถางธูป จะเชิญลูก และดวงวิญญาณ ของมาม่า กลับไปที่บ้าน เพื่ออยู่อาศัย ดูแลบุตรหลาน ทุกๆคน ให้เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง กันทุกๆคน ไว้สามปีแล้ว พวกเราทุกคน จะกลับมาไหว้ สุสานมาม่าอีกทีหนึ่ง จบ เดี๋ยวขึ้นรถนะ นั่งนั่งนั่ง สถานี มันมันเรื่องด้วย เดี๋ยวอธิบายก่อนก่อน เนื่องด้วย หนึ่ง ปียังไม่สมบูรณ์ นะเราปีหน้านี้เป็นระบาดเราไม่รู้นะสามปีสบายใจกว่าส่วนอันนี้ขึ้นหน้าแล้ว มอนประมาณนี้นะ ที่บอกว่า เสร็จแล้วลงมาหาผมนะนะ ไปที่รถนะมาป้าถึงหลาย ตามมาเลยสามคนตามไปแล้วกันทุกคนขึ้นรถสามคนผู้ชายนะขึ้นไปแล้วลงมาหาผมทุกคนขึ้นรถ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ ผู้หญิงอยู่บนรถไม่ต้องหันหน้ามามองนะครับหันหน้าไปทางโน้น
มีคนส่งเสริม
แล้วมีเงินเดือน นั่งหน้านี่นะ
ที่หัวขึ้นเลย พวกเขาเลยนะได้นะ โหงตียกง ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้ากรรมนายเวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกป้อง รักษา อยู่ที่แห่งนี้ ในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นบุตรหลาน ได้นำสรีระ ของคุณแม่ มาอาศัย มาฝากฝังณสุสานแห่งนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้พวกเราทุกคน ขอถือโอกาส รวบรัดตัดความ สามวันผ่านไป พวกเราทุกคน จะกลับมาเยี่ยม สุสานคุณแม่ เติมดินเติมหญ้า ให้เจริญรุ่งเรือง
แล้วรับฟังครับ แล้วจากตามนั้นครับ ถ้ามาหาได้ นั่งแล้ว
จับหน้า รอบหน้าโลหะ เอาเลยครับ เข้าลูก ให้เดี๋ยวไปที่คน มา มาม้า พวกเราทุกคน ได้เชิญสรีระ ของหมาม้า มาอยู่บ้านใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ พวกเราทุกคน ขอถือโอกาส รวบรัดตัดความ สามวันผ่านไป พวกเราทุกคน จะกลับมาเยี่ยม สุสานหมาม้า เติมดินเติมหญ้า ให้เจริญรุ่งเรือง ดิน ครับทุกฝั่ง ร่วมเลย ร่วมเลย ตามตามตาม ตามตาม ตามผมมาเดินตามผมมา